เชื้อที่ก่อโรคต่างๆ ก็จะมีเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อโปรโตซัว ยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็หมายความตามที่บอกเลยค่ะ นั่นก็คือยาที่เราเนี่ยจะใช้มันไปเพื่อฆ่าเชื้อดังกล่าว อย่างเช่นโรคต่อมทอนซิลอักเสบ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ยาที่เราจะให้เนี่ยก็ต้องเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โรคหวัดเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส ยาที่เราจะให้ก็ต้องเป็นยาฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ ตามปกติแล้วเนี่ยเมื่อร่างกายหรือว่าเนื้อเยื่อส่วนใดๆก็ตามเกิดการติดเชื้อ มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น ซึ่งสารเหล่านี้นี่เองที่ทำให้เกิดการอักเสบตามมา นั่นหมายความว่ากรณีนี้การติดเชื้อจะเป็นต้นเหตุของการอักเสบนั่นเอง ส่วนยาแก้อักเสบก็มีความหมายตามคำที่บอกเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นยาแก้อักเสบนี้เนี่ยยากลุ่มนี้จะไปยับยั้งเชื้อเอนไซม์ที่ใช้ในการสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ ดังนั้นเมื่อมีการใช้ยานี้สารที่ทำให้เกิดการอักเสบก็จะลดลง การอักเสบที่เกิดขึ้นก็จะลดลงไปด้วย จากที่กล่าวมาก็คงพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าความหมายของยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเรามีการใช้ยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบเนี่ยสุดท้ายแล้วค่ะผลของมันก็คือลดการอักเสบได้อยู่ดี แล้วเราจะต้องกังวลไปทำไมถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าหากเราจะเรียกผิดเนี่ยทำยังไง ก็คือ ขอตอบแบบนี้เลยว่าแม้ว่าเราจะเรียกผิดใช่ไหมคะ ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบเวลาเราไปซื้อยาเนี่ยแม้ว่ายาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบต่างก็สามารถลดอาการอักเสบได้ก็จริง แต่ความหมายของการลดการอักเสบมันต่างกันนะคะ ก็คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยเรามุ่งที่จะใช้มันเพื่อฆ่าเชื้อนั้นๆที่ก่อให้เกิดโรค ซึ่งมันเป็นการลดการอักเสบที่ต้นเหตุ กรณีที่การอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นจากการติดเชื้อนะคะ เมื่อเชื้อหมดไปแล้วเนี่ยอาการอักเสบก็จะลดลงไปด้วยส่วนยาแก้อักเสบเนี่ยมันเป็นการลดการอักเสบที่ปลายเหตุนะคะอ่ายาแก้อักเสบนะลดที่ปลายเหตุ กรณีที่การอักเสบเกิดจากการติดเชื้อ แม้ว่าเมื่อใช้ยาไปแล้วอาการอักเสบมันจะลดลงได้ แต่มันก็จะกลับมาอักเสบใหม่ได้อยู่ดี เพราะต้นเหตุของการอักเสบมันยังไม่ได้ถูกจัดการไปนั่นเองค่ะ อีกกรณีหนึ่งที่การอักเสบเนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้ออย่างเช่น การออกกำลังกายมากจนกล้ามเนื้ออักเสบ การใช้ยาฆ่าเชื้อที่ไม่จำเป็น ก็คือการใช้ยาฆ่าเชื้อเกินความจำเป็น จะทำให้เกิดปัญหาดื้อยาฆ่าเชื้อได้ การเข้าใจในความหมายของการลดการอักเสบ หรือการแยก หรือเรียกยาให้ชัดเจน มันจะทำไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในการใช้ยาได้ค่ะ นี่คือความแตกต่างของยาฆ่าเชื้อ หรือยาแก้อักเสบในการลดการอักเสบนะคะนอกจากนี้ค่ะ มันยังมีระเบียบกฎกติกาหรือว่าข้อควรระวังในการใช้ยาที่แตกต่างกันด้วย ก็คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราจะต้องมีการรับประทานยาให้ครบตามกำหนด แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็ตาม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมุติเราเป็นโรคโรคหนึ่ง แล้วหมอกำหนดให้เราเนี่ยกินยาฆ่าเชื้อนาน ห้า วัน แต่เรากินยาไปแค่ สอง วัน แล้วอาการมันดีขึ้น เราก็เลยอยากจะหยุดกินยา ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยก่อโรคเชื้อที่มันก่อโรคขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตายทั้งหมด หากว่าเราหยุดกินยาเนี่ยมันอาจจะมีการพัฒนาตัวขึ้นมาจนสามารถต้าน เออ เราแบบต้านทานภูมิคุ้มกันของเราได้ การทานยาฆ่าเชื้อเนี่ย ก็จะไม่เป็นผลนั่นเองค่ะ เราเรียกว่าการดื้อยานั่นเองนะคะ แต่ในทางกลับกันโรคที่ควรใช้ยาแก้อักเสบเนี่ย สมมุติว่าหมอให้ยามาเผื่อๆเลย ห้า วัน เกิดเรากินยาไปแค่ สอง วันเอง แล้วเราอาการอักเสบดีขึ้นมันหายแล้ว เราสามารถหยุดยาได้เลย อันนี้คือข้อระเบียบที่ชัดเจนในความแตกต่างของคำว่ายาฆ่าเชื้อและยาแก้อักเสบนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม